สีขาวบอกทนไม่ไหวเอาเม็ดมาไล่ม้าก่อนได้ไหมม้าฝ่ายสีแดงถูกถอยไปโดยอาจารย์หนูเทพครับ และสีขาวครับ ชิงตีพื้นที่ขึ้นมาครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยเสียพื้นที่กลางกระดานไปครับ สีแดงก็ไม่สนใจครับไม่ว่าจะสีขาวจะเดินอะไรมาก็ตามแต่ฉันจะเอาเรือมาส่องขุนเธอไว้ก่อนครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมมีบันทึกเกมของสุดยอดเซียนหนูเทพครับมือวางอันดับหนึ่งของประเทศไทยณตอนนี้ครับก็เป็นเกมการซ้อมที่เขาซ้อมกันในเว็บไซต์ playok เหมือนเดิมนั่นแหละครับแต่ว่า ทุกเกมที่เรานำเสนอไปเนี่ยส่วนใหญ่อาจารย์หนูเทพเนี่ยจะเป็นฝ่ายสีขาวนะครับแต่ในเกมนี้พิเศษครับเป็นฝ่ายสีดำเป็นฝ่ายที่เดินทีหลังและเจอกับนักหมากรุกที่ชื่นชอบการเปิดเม็ดซ้ายด้วยจะเป็นยังไงไปดูกันเลยในเกมนี้นะครับถูกเล่นไว้ในเว็บไซต์ playok นะเช่นเคยครับเราจะเอามาทำให้ดูในกระดานจริงเพื่อให้มันง่ายต่อการรับชมนะในตาเดินแรกเนี่ยหมากฝ่ายขาวคุณวัดโบสถ์ตำนะครับเขาเดินโคนขึ้นมาก่อน หมากฝ่ายอาจารย์หนูเทพเนี่ยเปิดเบี้ยหน้าเม็ดเหมือนเดิมนะไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือไม่ว่าจะเป็นสีแดงอาจารย์หนูเทพก็จะเปิดเบี้ยหน้าเม็ดขึ้นมาเสมอครับ สีขาวเดินเม็ดและหมากฝ่ายสีแดงเดินเม็ดบ้างครับการเปิดทรงเนี่ยของสีขาวเนี่ยเขาเปิดในทางด้านของเบี้ยหน้าโคนนะครับซึ่งเราก็อนุมานได้ว่าหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยเขาอาจจะเดินเป็นพวกหมาก เม็ดซ้ายแบบนี้หรืออาจจะเดินเป็นหมากม้าซ้ายครับเพราะงั้นครับโดยอาจารย์หนูเทพเนี่ยพอเขาเห็นว่าสีขาวเนี่ยเดินเม็ดซ้ายมาเสร็จอันนี้เขาก็ยังเดินซ่อนรูปอยู่ ทำไมผมถึงเรียกว่าการซ่อนรูปเพราะว่า สีแดงยัง ไม่ได้บอกตัวเองเลยนะว่าจะไปเดินม้าอะไรจะไปเดินม้าเทียมม้าโยงขวาเนี่ยก็สามารถเดินได้นะครับหมากฝ่ายสีขาวเดินม้าขึ้นมาและหมากฝ่ายสีแดงเดินโคนครับเป็นโคนผูกเม็ดครับสีขาวขอเดินโคนและหมากฝ่ายสีแดงขอเดินม้าเห็นไหมเริ่มมีการขยับม้าสลับปรับเปลี่ยนแล้วครับ สีขาวเดินเบี้ยขึ้นมาฮะและหมากฝ่ายสีแดงเดินม้าครับเป็นหมากม้าเทียมครับโดยส่วนมากเนี่ย วิธีการเดินเม็ดซ้ายนะครับของมนุษย์เนี่ย ก็จะเดินในลักษณะนี้ครับก็คือการที่พยายามจะเอาเปรียบทางด้านซ้ายมือของสีขาวให้ได้ก่อนเม็ดซ้ายเนี่ยการโถมก็ต้องโถมทางซ้ายเพราะงั้นควรจะได้เปรียบทางซ้ายมือของตัวเองโดยส่วนมากก็จะเป็นการตีเบี้ยขึ้นมาและอันนี้นะครับเป็นการรับมือเม็ดซ้ายด้วยม้าเทียมเบี้ยคู่กลางครับ หมากฝ่ายสีขาวขึ้นม้าเต็มตัวและหมากฝ่ายสีแดงขึ้นโคนครับจังหวะนี้สีขาวขอเปิดโคนเป็นโคนนายผล หมากฝ่ายสีแดงอาจารย์หนูเทพครับขึ้นขุนมาอย่างเร็วครับ และหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยยังคงไม่ทิ่มเบี้ยบุกนะแต่ใช้โคนเนี่ยเสริมขึ้นมาก่อนทำให้จังหวะนี้ครับอาจารย์หนูเทพ พยายามที่จะตีเบี้ยตัวกลางครับเวลาการที่เราจะตี3เบี้ยนะครับคุณผู้ชมครับทำไมคนเขาถึงชอบตีเบี้ยเพื่อมาทำลายตัวกลางนักทำลายตัวกลางหนาเดี๋ยวผมจะหยิบเบี้ยให้ดูนะเพื่อทุกคนจะได้เข้าใจเรื่องหน้าเบี้ยมากยิ่งขึ้นถ้าผมหยิบตัวนี้ออกเนี่ย จะเท่ากับว่าตรงเนี้ยจะกลายเป็นแท่นหมากนะครับที่คุณสามารถเอาตัวหมากไปวางได้เอาเม็ดไปวางเอาโคนไปกดดัน เอาม้าไปวางเนี่ยทำให้หลายๆตัวนะครับสีขาวเนี่ยเขามีปัญหาได้ เพราะงั้นเนี่ยโดยหลักการก็คือเราต้องพยายามทำลายเบี้ยตัวกลางถ้าเกิดว่าคุณเจอ3เบี้ยนะครับทำลายยังไงอย่างนี้ก็ได้นะแบบอาจารย์หนูเทพเลยนะครับล่อให้เขาทิ่มเบี้ยเข้ามาขุดบอล่อปลาครับ หมากจังหวะเนี้ยฮะ อาจารย์หนูเทพเนี่ยงัดม้าขึ้นมาทันทีคือโดยปกติคนทั่วไปเราก็คงไม่ค่อยทำกันนะครับแต่ว่าระดับสุดยอดเซียนเขาทำนะ หมากฝ่ายสีขาวเนี่ยก็จำใจครับต้องขึ้นขุนเนี่ยขึ้นมาผูกเอาไว้ก่อนเพราะเบี้ยเนี่ยมีปัญหาครับกลัวไปทิ่มเข้ามาหมากเสียทรงเกิดว่าสีขาวเอาม้าไปตัดโคนทิ่มเบี้ยสูงกลางกระดานมั่วไปหมดเขาเลยได้ขึ้นขุนขึ้นมาครับแต่ก็ไม่วายครับที่จะโดนหมากฝ่ายสีแดงอาจารย์หนูเทพเนี่ยเขาทิ่มเบี้ยสูงเข้ามาอยู่ดีฮะหมากฝ่ายสีขาวก็ไม่รู้จะทำยังไงครับใช้วิธีการถอยม้าไปก่อนสีแดงอัดเบี้ยขึ้นมาครับทำให้โครงสร้างเบี้ยสูงเนี่ยมันมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นครับ สีขาวบอกทนไม่ไหวเอาเม็ดมาไล่ม้าก่อนได้ไหมม้าฝ่ายสีแดงถูกถอยไปโดยอาจารย์หนูเทพครับ และสีขาวครับ ชิงตีพื้นที่ขึ้นมาครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยเสียพื้นที่กลางกระดานไปครับ สีแดงก็ไม่สนใจครับไม่ว่าจะสีขาวจะเดินอะไรมาก็ตามแต่ฉันจะเอาเรือมาส่องขุนเธอไว้ก่อนครับ สีขาวเล็งเห็นแล้วว่าหมากตานี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับการที่เอาเรือมาไม่มีความหมายครับอาจารย์หนูเทพก็จะพยายามแสดงความหมายให้ดูครับว่าการเอาเรือมากดเนี่ยมันหมายความว่ายังไงโดยการเอาเม็ดไปต่อเพื่อทำให้หน้าหมากเนี่ยมันบางยิ่งขึ้นแล้วก็จะได้โถมตัวเข้าไปบุกทีเดียวครับหมากฝ่ายสีขาวรู้ตัวแล้วครับว่าโอ้โหว้าวนี่มันชอบจะรุนแรงเกินไปแล้วนะครับก็เลยพยายามที่จะถอยเม็ดกลับไปครับแต่รูปทรงนี้ครับเจอหมากฝ่ายสีแดงอาจารย์หนูเทพเนี่ยคว้าม้ามาจับกินเบี้ยไว้ก่อนนะทำให้เบี้ยมีปัญหาครับต้องปรึกษาเรือทันทีครับโดยสีขาวครับใช้เรือเนี่ยมาผูกเบี้ยไว้ก่อนและในจังหวะนี้ครับเป็นรูปเกมสำคัญครับ สีแดงกินตัดไปก่อนครับเพื่อวัดใจว่าสีขาวเนี่ยจะเอา ตัวไหนกินครับคือถ้าไปเอาเบี้ยตัวด้านในกินเนี่ย คือหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยหน้าหมากก็ค่อนข้างบางครับหลายๆคนก็คงคิดเหมือนผมครับ และผมก็คิดเหมือนผู้เล่นฝ่ายสีขาวคือเอาเบี้ยตัวนอกกินดีกว่าอยู่ไม่ไหวครับ และทันใดนั้นอาจารย์หนูเทพก็บุกทันทีฮะโดยการใช้เบี้ยสูงเนี่ยกินรุกเข้าไปก่อนครับทำให้ขุนหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยถูกดูดขึ้นมาด้านบนครับ และดูดมาทำไมล่ะฮะจังหวะนี้มีปัญหาแล้วครับเมื่ออาจารย์หนูเทพใช้เรือเนี่ยมากดขุนครับเตรียมที่จะกินเปิดลุกดูดขุนขึ้นมาด้านบนเข้าไปอีก สีขาวไม่รอช้าครับคว้าขุนหลบทันทีเพราะรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้แล้วนะฮะ หมากฝ่ายสีแดงอาจารย์หนูเทพเนี่ยยังคงที่จะบุกอย่างต่อเนื่องครับด้วยเพลงหมากม้าเร่าร้อนของตัวเองครับใช้ม้าเนี่ยถามต่อทันทีครับว่าจะเอาไหมจะงัดหรือเปล่าครับหมากฝ่ายสีขาวรู้ว่าการกินไม่ใช่คำตอบที่ดีครับเพราะการเอาม้ากินม้าของสีแดงเนี่ยทำให้เบี้ยเนี่ยถูกไหลเข้ามาเป็นเบี้ยสูงโดนยึดพื้นที่ไปอีกครับเขาก็เลยตัดสินใจเนี่ยเดินโคนมาไล่ม้าครับทำให้อาจารย์หนูเทพเนี่ย ใช้ม้ากินม้าไปครับ เหตุผลที่เขาต้องเดินมาในลักษณะนี้เสียหมากไปหลายตัวเนี่ยเพื่ออะไรเพื่ออย่างเดียวแล้วทีเดิน คือตำแหน่งเนี้ยวิธีการเดินวิธีการบุกอาจารย์หนูเทพเนี่ยเขาไม่ได้ เซตตำแหน่งอะไรมากครับคือเขาต้องการทีเดินและการเข้าตีที่ต่อเนื่องถึงแม้ว่ารูปเกมการตีเนี่ยมันจะไม่แบบปุ้มป้ามปุ้มป้ามแล้วตัดสินแพ้ชนะทันทีแต่ว่า คือทรงหมากพวกนี้ครับมันทำให้สีแดงเนี่ยค่อยๆลุกคืบลุกคืบเข้ามาเรื่อยๆครับ หมากฝ่ายสีขาวใช้เม็ดขึ้นมาครับ เจอหมากฝ่ายสีแดงกินตัดเข้าไปอีกครับเนี่ยนะฮะทุกการเดินทุกการกินตัดเนี่ย มีความหมายหมดนะครับอย่างเช่นในตาเดินเนี้ยโอ้โหโคตรแรงเลยฮะ เนี่ยทุกๆอย่างถูกบิ้วมาและการโจมตีพลิ้วไหวดุจสายน้ำคุณดูดิการเดินนี่เปิดเม็ดมาโคนขาดอีกแล้ว ทำให้หมากฝ่ายสีขาวอยู่ไม่ได้ครับต้องเอาขุนมาผูก อาจารย์หนูเทพกินเม็ดไปอีกแล้ว ดูดม้าสีขาวขึ้นมาครับ จากนั้นเจออะไรรู้ไหม ต่อโคนเห็นไหมทุกการเดินตีตีตีหมด ทำไมเขาถึงกล้าตีรู้ไหมเพราะว่าสีขาวโคนเซติดอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งทำให้หมากฝ่ายสีแดงเวลาบุกเนี่ยโคนกลางกระดานเขาจะมีมากกว่า1ตัวครับสีขาวก็ไม่รอช้าครับถอยทันทีเพราะรู้ตัวให้อยู่ไม่ได้ครับสู้ไม่ไหวครับ เจอหมากฝ่ายสีแดงยัดโคนเข้าไป1ตัวครับหมากฝ่ายสีขาวถอยม้าไปอีกครับ หมากรุกไม่เล่นเล่นเป็นหมากถอยแล้วตอนนี้ โดนโคนรุกเข้าไปอีกกระหน่ำลุกกระหน่ำ summer sale ครับ ลุกเข้าไปอีกครับ และหมากฝ่ายสีขาวครับ ขยับขุนหนีพยายามแล้วนะพยายามที่จะหนีไปนู่นไปนี่แล้วแต่ก็เจอรุกเข้าไปอีกครับโอ้โหบ้านเป็นนักลุกหรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะ แต่รู้แน่ๆครับแกเป็นนักหมากรุกแกก็ต้องลุกอย่างนี้นะฮะหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยพยายามที่จะถอยขุนลงไปด้านล่างอีกนะครับเจอโคนอัดรุกเข้าไปอีกหมากฝ่ายสีขาวอยู่ไม่ได้ขอยอมแพ้ดีกว่าครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น ในเกมจริงแล้วผมจะพยายามนะวิเคราะห์ความรู้สึก ในตอนการเล่นของสีขาวบรรยายออกมาให้ทุกคนได้ฟังเพราะว่าทำไมผมถึงรู้เหรอผมอยู่ข้างกระดานคือผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์หนูเทพไง ผมเคยซ้อมมาก่อนผมรู้ว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงการที่คุณต้องโดนตีโดยที่คุณนั่งมองตาปิ๊บๆเหมือนคุณเล่นสนุกเกอร์ แล้วคุณนั่งดูแล้วเขาก็แทงเข้าหลุมอย่างเดียวคุณไม่ได้ตอบโต้อะไรเลยเนี่ยคือสไตล์ของอาจารย์หนูเทพครับการตีเนี่ยอาจจะมีแรงบ้างไม่แรงบ้างแต่ต่อเนื่องแล้วก็รัวเป็นชุดจนกว่าคุณจะจบเกมนี้ไปครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับสไตล์การเดินของสุดยอดเซียนหนูเทพมือหนึ่งประเทศไทยนะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าไปลืมกดแชร์ด้วยละกันถ้ารักกันแน่ๆอย่าลืมกดติดตามถ้าอยากจะสนับสนุนอาจารย์หนูเทพก็สามารถซื้อหนังสือของแกได้ครับกับสุดยอดเซียน 2020 ม้าโยงขวาปะทะม้าเทียมทุกแบบเข้าใจง่ายเหมือนมีสุดยอดเซียนมานั่งข้างๆ ก็อย่าลืมกันนะครับถ้าสนับสนุนก็ ยินดีเลยนะครับสั่งซื้อได้ที่ Line แอดหมากรุกไทยสำหรับในคลิปนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนสุดยอดเซียน 2020 ม้าโยงขวาปะทะม้าเทียมทุกแบบเข้าใจง่ายเหมือนมีสุดยอดเซียนมานั่งข้างๆ ปกอ่อนเพียง 600 บาท ปกแข็งเพียง 950 บาท รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อหนังสือหมากรุกไทย 2020 เวอร์ชันปกแข็งนะครับ เพื่อนๆจะได้รับ AI หมากรุกไทยเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดครับ อย่ารอช้ารีบติดต่อเข้ามานะครับที่ Line @makrukthai
Ooh, moonlight. Ooh, moonlight. Can't believe I found you, make me come alive. Loving you, you like we're dancing in moonlight. Wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight. Wrap me up all night, wrap me up all night in the moonlight. Wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight. Wrap me up all night, wrap me up all night in the moonlight. You look so good.